รถเกี่ยว
บอกรถเกี่ยวลงมาลงมา
อปนมา
พอลงมา
รถเกี่ยว
พอลงมาเดี๋ยวรถเกี่ยวเหยียบ สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ ปิดจ็อบวันนี้นะคะวันที่20 27 26หรือเปล่า จำวันที่ไม่ได้ พรุ่งนี้ล้างรถนะคะ พรุ่งนี้ล้างรถกัน รถเกี่ยวไม่เหยียบล้ออยู่กับแม่น่ะ กลัวรถเกี่ยวเหยียบประสาท ลูกชอย ไม่เหยียบหรอก รถเกี่ยวกลับบ้านแล้ว รถเกี่ยวหมดงานแล้วนะคะ ก็สถานีต่อไปล้างรถเก็บนะคะล้างรถเกี่ยวล้างเทรลเลอร์ใส่กระบะคอกเทรลเลอร์ อ้าว เซนิกเอาเทรลเลอร์ไปเก็บแล้วนะคะ แต่ รถเกี่ยวยังอยู่ตามทาง ฝั่งนั้นก็เทรลเลอร์ยังไม่เข้าเก็บนะคะ ปิดจ็อบวันที่26กันค่ะยังไม่ล้างรถนะคะล้างพรุ่งนี้นะคะ ก็สถานีต่อไปเนาะก็จะเป็น หาวัวควายนะคะล้างรถใส่กระบะใส่ คอกเทรลเลอร์
มาโยนี่
นะคะ ก็ แจกจ่ายค่าลงค่าแรงคนขับคนขุดคันแทนะคะคือเก่า ยังไม่ล้างรถนะคะ ก็ เจ้ายักษ์เขียวเข้า อูแล้วนะคะ เข้าอูฝั่งนู้นแล้วนะก็เหลือแต่ คูโบต้า105นะคะอุ้มลูกด้วยขับรถเกี่ยวด้วยวาสันโอ้ย ใช้ลูกจะกลัวบ่เจ้านะ คนยิ่งแต่กลัวรถเกี่ยวอยู่ด้วย <laughs> คนยิ่งแต่กลัวรถเกี่ยวอยู่ด้วย เอามาแล้ว ตาม เดินเดินเดินเข้าบ้านนะคะ <laughs> ไอ้ไว้มันกลัว <laughs> มันร้องไห้ในตู้แอร์แล้วน่ะ ก็บอก ร้องไห้ในตู้แอร์แล้ว ปิดจ็อบแล้วนะคะ นาปี ปิดจ็อบด้วย ซุ้มประตูบ้านแม่พัง ปิดจ็อบด้วย รถจมนะคะ วันนี้เจ้าคูโบต้าจมนะคะ เห็นสาวนุ่นบอกว่าคูโบต้าจมมาสัน ยังคงติดเครื่องอยู่นะคะสำหรับเจ้ายักษ์เขียว ให้คนกลัวก็กลัว งานคู่ต้องมาแล้วแหละ ปิดจ็อบงานคู่
แต่สวย
เจ้าสุดท้าย
สวยมันเป็นอะไรสวยมันเป็นกระแดงร้าน สวยอย่างกับสวยนะ ไม่เป็นสองตอนแรกพื้นแตกพื้นขางก็สวยแตก พร้อมเอาเฮ็ดงานอยู่2 ชั่วโมงที่เหลือสอบเบิดเอาจริงจังเลยสบาย ผมเมื่อยอ่ะ มันสิดับกระดับเลยรถหน่อยเขาดับล่ะ เออ
เข้าก่อนเขาแต่ไม่ดับ <laughs> คืออะไร มา
บ่นะ
โบกลัวรถเกี่ยว
ผม มันเป็นแนวไหน
กลัวรถเกี่ยวเหยียบมาสัน
อ้าวขับรถแนวไหนทอเฮีย อ๋อ โอ้สงสัยเป็นกับช่างเอียวช่างเอียวมาทำรถแรง ทำรถแรง
มา พี่มา
เอาท่อเหล็กไหม มันเหล็กแล้วเนี่ยมันกลายเป็นหัว
มันเลทแล้วแต่มันเป็นไก่ย่าง
ใครไปเก็บได้ใครไปเก็บได้ท่อรถ
มันลาก
มันลากเหรออย่า ขับรถ มันลาก
จ้า มาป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 า
สองเจ้าอัดเพื่อน
มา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  ไปหาพ่อ
อัดเพื่อนสองเจ้าอัดเพื่อน
พ่อจะทำรถ
เย็น
อยู่
เอา
แนวเจ้าดูเตอ
ทำไม
เห็นไหมหลุด
มันจะเบอร์อะพี่ ลงมา
เจ้าแล้วอยู่แล้วไปช่วยเขาบุบ
เลี้ยวนะคะ หามจ้างเลิกเศร้าแล้ว
จำโจ้ตัวพี่นักน้องนู้
อึดอัดนะ
อึดอัดนะ
หายใจตัวออก
หายใจไม่ออก
มันรุ่นทุกคนแย่คือ
เย้
เดี๋ยวมาต้องวีรัมเนี่ย ดูวีรัม
ตัวโอ้ย
ฮะ
ตัวโอ้ย
เกี่ยวต่อสร้างเนาะ
เดี๋ยวตัว
โอ้ย เร็ว
ตี
เอีย
อีอ่ะ
พ่อจะมีมาเลยบอก
อีอ่ะ
นี่วันนี้เราตามเงี้ยเลย
ลงมือการ
ได้เรียกว่าเงี้ย
ลงมือการน้
อุ้มหน่อยได้ให้ตังค์100ให้ตังค์หอมหอมนู่นให้ตังค์หอมเนาะนู่นให้ตังค์ หอม นู่นให้ตังค์หอม หอมก่อน หอมพอแล้ว
หอมพอแล้ว
อ่ะหอมนุ่นด้วยหอมนุ่นด้วย
ำหอมนุ่มก่อนหอมนุ่มก่อน
ฝั่งนี้เดี๋ยวให้ตังค์ โกหกไปละ
จะตังค์กับนุ่นจะตังค์กับนุ่น
ไปเอาตังค์เร็วไปเอาตังค์เร็ว
ไปตีนู่น
เอาสีแดง
ให้อุ้มก่อน
พอไหมสีแดง
ให้อุ้มก่อน
ฮะ
พอไหมสีแดง
ไม่ต้องพูดว่าสีแดงจะได้ไหมเหอะ
หอมก่อนหอมก่อนให้ตังค์
ไปไหน
มาร้องไห้เลย
มาพี่มา ไปกับแม่เร็วพ่อจะทำรถเร็วมา